แต่เวลาขึ้นบนเวทีอ่ะ อีที่แบบร้องไม่ถึงอ่ะถึงหมดเลยนะ
ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้นแหละแบบ มัน
ตื่นเต้น
ใช่ตื่นเต้น ถึงหมด บางทีเกินด้วย
ปลิ้น <laughs> มี
เต้น
เหมือนกันจ้ะ
นี่ปกติพี่เป็นนอนกี่โมงครับ
อุ้ย <laughs> หลังเที่ยง
เช้า
คืน
อ๋อหลัง
ไม่ถึงเช้าไม่ถึงเช้าแต่หลังเที่ยงคืน
โอเค นี่เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแล้ววันนี้คือแบบจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าที่เรียนมาทั้งหมด4 ปีอะ เรียนอะไรบ้าง อ่า
ใช่ไม่ค่อยน่าเล่าเลยนะ
<laughs> ไม่ไงก็ผ่านทั้งทุกข์ผ่านทั้งสุขอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเล่ามาแชร์ไง
ของพี่สามารถเล่าภายในจบภายใน คำพูดเดียว ชีวิตวิทย์คอมเหรอครับคอมพิวเตอร์และ coding ครับทั้ง4 ปีครับ
นี่
ถ้าไม่ชอบอย่ามา
ก็ ไม่ชอบไม่ชอบ
คุณอย่าคิดว่าคุณเข้า ภาควิชาคอมพิวเตอร์แล้วคุณจะไปเจอ Microsoft Word Excel PowerPoint หรือว่าการเรียนแต่งรูปนะครับผมไม่เจอเลยครับ
แต่ชอบมอทอนะ
อุ๊ยอาจารย์พี่พูดอะตอนเข้ามาคลาสแรกเลยนะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนถ้านักศึกษาคิดว่าการเข้ามาเรียนภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ย จะต้องใช้ Microsoft Word PowerPoint หรือว่า Excel นะคะนักศึกษาคิดผิดค่ะแล้วก็ถ้าคุณไม่สนใจจริงๆคุณซิ่วได้เลยค่ะ
เราก็เลยกดซิ่วเดี๋ยวนี้เลย
No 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 เพราะไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่าไงตอนนั้นพี่แอด แต่ถ้าก้าวไปอาบน้ำพี่ก็จะไปอาบน้ำเช่นกัน
ใช่เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้ว
หัวเหนียวเหมือนกันตอนนี้
ขอบคุณพี่เพชรมากครับที่วันนี้มาคุยด้วย
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่วันนี้มารับฟังมาประสบการณ์ชีวิตของก้าวนะฮะ ก็
ชอบฟังแล้วฟัง
ใช่วันหลังเดี๋ยวจะพยายามคิดเรื่องแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกครับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อน
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายสวัสดีพี่เพชรครับแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Goodbye Good night.